ดูหน้าตาก็รู้ว่าหน้าตาสวยแค่ไหนนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่17 พฤศจิกายนนะ มาเรียนแค่นี้ เลขที่ 11 ชู 2 นิ้วสู้ๆ หัวข้อ 3.2 เรื่องการวิเคราะห์ และการนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณ ในภาคเรียนนี้เราเน้นเชิงปริมาณ การนำเสนอข้อมูลเนี่ย มี2แบบใหญ่ๆ คือแบบตาราง เราเรียนไปแล้ว อีกแบบหนึ่งคือนำเสนอด้วยแผนภาพ การนำเสนอด้วยแผนภาพอันแรกที่นักเรียนจะต้องรู้จักคือ histogram histogram เนี่ยเป็นการนำเสนอข้อมูลจากตารางความถี่ โดยใช้แท่งรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเรียงติดกัน ความสูงของแต่ละแท่ง ก็คือความถี่ของแต่ละชั้น ดูตัวอย่างอันแรกจากตารางพูดถึงจำนวนสมาชิกในครอบครัว 2 คน 3 คน 4 คน ถึง 6 คน 5 คนมีอยู่ 2 ครอบครัว ยกตัวอย่างอ่านตาราง สำรวจทั้งหมดกี่ครอบครัว 20 ครอบครัวนะครับ ไปนำเสนอเป็นฮิสโตแกรมได้อย่างไร นี่เป็นแบบนี้ แกนนอน แทนจำนวนสมาชิก ก็คือส่วนหน้าของตาราง ส่วนหลังของตารางก็คือจำนวนครอบครัว คือตรงนี้ จำได้ไหมย้อนไปดูหน่อย เห็นไหมครับ ส่วนหน้าคือจำนวนสมาชิก อันนี้คือจำนวนครอบครัว ข้างหลังส่วนใหญ่จะเป็นแกนตั้ง ข้างหน้า เป็นแกนนอน ไปดูแบบที่เป็นอันตรภาคชั้น ยกตัวอย่างอันนี้ 35 40 อ่านเฉพาะซ้ายขวานะ ชั้นที่2 40 45 มี 6 คน ก็นำมาสร้างเป็นฮิสโตแกรม ได้แบบนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้คืออะไร คือการย่อแกน จะสังเกตเห็นว่า แต่ละช่องเนี่ยห่างกันเท่าไหร่เนี่ย 5 5 5 แบ่งเท่ากันหมดเลย แต่ตรงนี้เราได้เริ่มต้นจาก 0 5 10 15 อะไรไหม ไม่ สัญลักษณ์นี้คือการย่อแกน ส่วนที่ไม่ได้ใช้เราก็ย่อมันทิ้งไปอย่างนี้ ส่วนแท่งแรกสูงเท่าไหร่ สูง3แท่งที่2สูง6เป็นแบบนี้ เราเรียกมันว่า histogram ในเรื่องของ histogram เนี่ย เราจะต่อยอด การสร้างกราฟอันนี้ เราจะเรียกว่ารูปหลายเหลี่ยมของความถี่ รูปหลายเหลี่ยมของความถี่จุดกึ่งกลางของแต่ละแท่งไว้ก่อน แล้วก็ก่อนถึง ประมาณตรงนี้เลยไปครึ่งแท่งนะ ความกว้าง5ครึ่งแท่งก็คือแค่ 2.5 จิ้มไว้ เสร็จแล้วก็ลากเส้นตามจุดเนี่ยปุ๊บ ลากเส้นปุ๊บ ปุ๊บทีละจุดแบบนี้ ลากตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนี่ยเป็นอย่างนี้ เส้นที่ลากเมื่อกี้นี้เรียกว่า รูปหลายเหลี่ยมของความถี่ อันนี้อันที่สองแล้วนะ อันที่สาม เรียกว่า เส้นโค้ง ความถี่ เส้นโค้งความถี่เกิดจากการ เขียนเส้นให้มัน โค้งมันจะโค้งไหมเนี่ย โอ้ยโค้งไหมเนี่ย ให้มันไม่สะดุดอะแต่เวลาครูเขียนตอนนี้ที่เขียนให้ดูมือมันสะดุดมันโค้งสวยไหม ไม่สวยทำยังไงให้โค้งให้สวย เส้นที่เขียนอันสุดท้ายเมื่อกี้นี้เรียกว่าเส้นโค้งความถี่ จะสังเกตเห็นว่า ข้อมูลส่วนใหญ่ถ้าเราแบ่งตรงกลางที่ข้อมูลส่วนใหญ่ ด้านซ้ายกับด้านขวา อันไหนเยอะกว่า
ซ้าย
ด้านซ้ายเยอะกว่านะครับ ด้านซ้ายเยอะกว่า เราจะเรียกโค้งว่าเบ้ เบ้อะไรอ่ะ
เบเบซ้าย
เบ้อะไรเบ้ซ้ายหรือเบ้ขวา
เบซ้าย
เบ้ซ้าย
มันทำไมรู้ว่าด้านซ้ายมันเยอะกว่ามันเท่ากันไม่ใช่เหรอคะ
อ่ะงั้นเขียนใหม่งั้นเขียนใหม่นะ เขียนเส้นโค้งใหม่
อ๋อ
ถ้าครูเขียนเส้นโค้งแบบนี้ อ่ะอันนี้เบ้อะไร
เบขวา
เบ้อะไรครับ
เบ เบซ้าย เบขวาดิ เราว่าเบขวา
เบ้ขวาหรือเบ้ซ้ายก็ไม่รู้นะครับ เขียนอีกกราฟหนึ่งนะครับเขียนอีกกราฟหนึ่ง เขียนโค้งขึ้นมาแบบนี้โค้งด้านซ้ายสีชมพูเนี่ยเราเรียกเบ้อะไร
ไปซ้าย
ถ้าลักษณะแบบนี้เราจะเรียกว่าเบ้ ลบหรือเรียกว่าเบ้ ซ้ายส่วนด้านนี้คือโดนด้านนี้มันถึงไปเทไปทางนู้น เราเรียกว่าเบ้บวกหรือเบ้ ขวา ความหมายคืออะไรครับสองอันนี้ความหมายคืออะไร ถ้าเบ้ขวา ภาพนี้นะ หมายความว่าส่วนใหญ่ เรียนอ่อน เพราะด้านซ้ายคืออ่อน คือเทมาซ้ายอ่ะ ปัดขวามันก็มาซ้าย กลายเป็นเรียนอ่อนคือคนส่วนใหญ่เรียนอ่อนถ้าพูดถึงการเรียน ส่วนภาพนี้ ส่วนใหญ่มาทางนี้ มาทางด้านนี้ก็เรียกว่าเก่งหมายความว่าส่วนใหญ่เรียนเก่ง ถ้าภาษาเส้นโค้งปกติเราเรียกมันว่าเบ้ซ้าย เจาะลึกลงไปอีกนิดนึง เรื่องของเส้นโค้งที่บอกว่าเบ้ ขอพูดเบ้ขวาก่อนตรงที่สูงที่สุดเนี่ยเราจะเรียกมันว่า ฐานนิยม แน่ในลักษณะของโค้งเบ้ขวาเนี่ยมันจะมี อีก3จุดที่นักเรียนจะต้องรู้ก็คือ ตรงนี้จะเป็นค่า x bar ตรงนี้จะเป็นค่า มัธยฐาน โดยปกติแล้วเนี่ยความกว้างตรงนี้ จะเป็น2เท่าของช่องนี้ นี่คือลักษณะของโค้งเบ้ขวา ถ้าเห็นภาพอย่างนี้แล้ว3ค่านี้ อะไรอยู่ขวามือ อะไรอยู่ขวามือ3ค่านี้อะไรอยู่ขวาตอบยากเหรอ
โหมด เอ้ย ไอ้นี่ดิ x bar
x bar จากภาพนี้นักเรียนต้องสรุปให้ได้ว่าค่า x bar เนี่ยจะมากสุด ค่ามัธยฐานอยู่ตรงกลางแล้วก็ฐานนิยมจะมีค่าน้อยที่สุดนี่เจาะลึกลงไปอีก ไปพูดถึงเบ้ซ้ายบ้างตรงกลาง ก็คือ
โหมด
โหมดคือฐานนิยมแบ่งกับเป็น2ช่องเป็น1ช่องตรงนี้ลากปุ๊บตรงนี้ลากปุ๊บตรงนี้คือ ค่าเฉลี่ย ตรงนี้คือ มัธยฐานอันนี้ กว้างเป็น2เท่าของ ช่องนี้ความกว้างนะครับความกว้าง ถ้าเบ้ซ้ายความหมายหมายความว่า x bar จะน้อยสุด มัธยฐานแล้วก็ โหมด งานวันนี้ที่นักเรียนต้องทำในสมุด คือ วาดโค้งเบ้ซ้ายเบ้ขวาลงไปพร้อมกับเขียนส่วนประกอบต่างๆที่นักเรียนฟัง แล้วสรุป ได้อะไรจากที่ครูสอนคำว่าเบ้ซ้าย เบ้ขวา แต่สิ่งที่เราจะนำไปใช้ประโยชน์ ในวิชาเพิ่มเติม ไปต่อยอดในวิชาเพิ่มเติมคือเส้นโค้งปกติ คำว่าเส้นโค้งปกติหมายความว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา เท่ากัน นักเรียนลองไปดูตัวอย่างตารางความถี่ แบบที่ เป็นจำนวนเต็มบ้าง 85 ถึง 93 ชั้นแรก ชั้นต่อไป 85 ถึง 93 ชั้นแรก ชั้นต่อไป 94 ถึง 102 ฮิสโตแกรมเราทำอย่างไร เราใช้การใช้ขอบบนขอบล่างมาลง เห็นไหมขอบบนขอบล่างมาลง ส่วนความสูงก็แล้วแต่ความถี่ของแต่ละชั้นแบบนี้ วิธีแรก อีกวิธีหนึ่งคือใช้จุดกึ่งกลาง ลงเฉพาะค่า กึ่งกลางชั้น ก็ได้เหมือนกันนะครับ ลงตรงนี้ว่าค่าอ่านว่าอะไร ค่าตรงกลางนี่อ่านว่าอะไร ขีดไว้ตรงนี้ ตรงนี้ ขีดไว้ตรงนี้ แล้วก็อ่านค่าออกมานะครับ อย่างเช่นอันนี้ 85 ถึง 93 กึ่งกลางชั้นคืออะไร 89 ชั้นต่อไปกึ่งกลางชั้นคือ 98 ก็นำมาเขียนในนี้ในแกนนอนเป็น 89 ตรงนี้ก็คือ 98 แล้วตรงนี้ไม่ต้องเขียน นี่วิธีที่ 2 คือใช้กึ่งกลางชั้นมาเขียน มี2แนวทาง การนำเสนอด้วยแผนภาพวิธีต่อไปคือแผนภาพจุด เป็นวิธีการลงจุด เล็กๆ แทนข้อมูลแต่ละตัว เหมาะสำหรับข้อมูลประเภท เดี่ยวๆ เป็นจำนวนเต็ม อย่างเช่นจากอันนี้จากเหรียญทองข้อมูลการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวนี่นะ เหรียญทอง1เหรียญมีอยู่7ประเทศ เหรียญทอง2เหรียญมีอยู่3ประเทศ เป็นแผนภาพอย่างนี้นะครับจำนวนเหรียญทอง1เหรียญทองมีกี่ประเทศนะเมื่อกี้เนี้ย 7 ประเทศ ก็จุด 7 จุดให้มันตรงกับเลข1เนี่ยให้มันตรงกับเลข1เนี่ยจุดขึ้นไป 1 2 3 4 5 7 จุดเรียงไปเรื่อยๆให้มันเห็นว่ามีทั้งหมด 7 ประเทศ ถ้าเราอ่านจากแผนภาพจุด 14 เหรียญทอง มีกี่ประเทศ 2 ประเทศ 10 เหรียญทอง ไม่มี 5 เหรียญทอง 4 ประเทศ ตัวอย่างต่อไป พูดถึงจำนวนชั่วโมงการออกกำลังกายของครูในโรงเรียนแห่งหนึ่งต่อสัปดาห์ ออก 5 ชั่วโมง กี่คน ออก 4 ชั่วโมง ออก 9 ชั่วโมง ไม่มีเลย ออก 1 ชั่วโมง ไม่ออกเลย 1 คนนั้นคือใครวะ อ๋อเหรอครูปิยะเหรอเอายุ่งกันสิ <laughs> อันนี้คือตัวอย่างการอ่านแผนภาพจุด โอเคไหม ไม่ยากนะครับ แผนภาพต้นใบ แผนภาพต้นใบเนี่ยเป็นการนำเสนอในลักษณะ ที่ลำต้นเป็น10 เท่า ของใบ ยกตัวอย่าง ข้อมูล 20 กว่า มีเยอะเลยเนี่ย 20 กว่าปุ๊บ ถึงตรงนี้ เราก็นำเสนออันนี้เป็น ต้น ส่วนอันนี้เขาเรียกว่า ใบ 20 นี่ไงตัวแรกก็ใส่ 2 ไว้ที่นี่ แล้วใส่ 0 ไว้ตรงนี้ ที่อยู่ส่วนด้านต้น คือเลข 20 แต่เราไม่เขียน เราเขียนแค่หลัก 10 ว่ามันคือขึ้นต้นด้วยเลข 2 เพราะเวลาอ่านก็อ่านเป็น 20 23 23 เอาเลย 24 25 25 26 27 27 28 28 29 29 เอา 50 กว่า มีอะไรบ้างอ่ะ ก็คือมี 52 56 57 57 58 ครบไหม การนำเสนอแบบนี้เรียกว่าแผนภาพ ต้นใบ สังเกตใบ ต้องเรียงจากน้อยไปหามาก นะใบต้องเรียงจากน้อยไปหามากเห็นไหมครับ เรียงจากน้อยไปหามาก 2 6 ยกตัวอย่างตอนนี้นะ 2 6 7 7 8 ซ้ำก็ต้องเขียน เอ๊ะแล้วถ้าไม่ถึง10อ่ะ ไอ้พวกนี้อยู่ไหนเนี่ยพวกนี้อยู่ไหนเนี่ยพวกนี้อยู่ไหน ก็คือขึ้นต้นด้วย0แบบนี้ เป็นการนำเสนอด้วยแผนภาพต้นใบ บางครั้งเนี่ยอาจจะเขียนต้นแค่ ต้นเดียว และสองฝั่ง เป็นข้อมูล2ชุด ยกตัวอย่างอย่างเช่นคะแนนสอบของนักเรียน6/1กับคะแนนสอบของนักเรียน6/2 6/1ตั้งใจมาไว้ฝั่งซ้าย 6/2ตั้งใจไว้ฝั่งขวา 6/2สูงสุดกี่คะแนน ดูจากต้นใบ
98
98ต่ำสุด 6/2
57
57ยากไหม อ่านจากแผนภาพต้นใบอันข้อมูลข้างบนไม่ให้ดูละให้ดูแค่นี้ ถ้าให้ดูแค่นี้ปุ๊บ ตอบคำถาม ต่ำสุด 6/1
56
สูงสุด 6/1
97
97สังเกตใบ มันจะเรียงจากน้อยไปมาก เรียงจากน้อยไปมากเรียงออกไปนะเรียงออกจากต้นไปนะ อันนี้เรียกว่าแผนภาพต้นใบ